ข่าวแรกในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันที่สถานการณ์ที่อาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่ายินดีสักเท่าไหร่นักนะคะในแวดวงของผู้ผลิตยานยนต์อย่างบริษัท Ford Motor ค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะดูเหมือนจะเกิดความผิดปกติขึ้นบริเวณหลังคารถของ Ford ค่ะเลยเป็นที่มาที่ทำให้ทาง Ford เนี่ยเขาต้องออกมาประกาศเรียกรถกลับคืนจำนวนกว่า 660,000 คันในโซนของอเมริกาเหนือโดยรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะทาง Ford Motor ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ 2 ของสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศเรียกคืนรถ SUV ในรุ่น Explorer จำนวน 661,000 คันในภูมิภาคอเมริกาเหนือตามคำร้องของหน่วยงานบริหารความปลอดภัยจราจรทางหลวงแห่งชาติของสหรัฐนะคะเนื่องจากเขาตรวจพบความผิดปกติก็คือหมุดยึดฝาครอบราวที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาอาจจะคลายตัวแล้วก็หลุดออกจากตัวรถได้ซึ่งการเรียกคืนในครั้งนี้นะคะก็ครอบคลุมรถยนต์รุ่นปี 2559 จนถึงปี 2562 ในสหรัฐอเมริกากว่า 620,000 คันในแคนาดาอีก 36,000 คันแล้วก็อีกประมาณ 4,260 คันในเม็กซิโก ทางฟอร์ดออกมาเปิดเผยในเอกสารค่ะบอกว่าหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐเขาได้เริ่มเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับปัญหานี้เป็นครั้งแรกนะคะตั้งแต่เมื่อต้นปี 2563 หลังจากพบรายงานเกี่ยวกับฝาครอบราวหลังคาหลุด 11 ฉบับโดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมาทางการของสหรัฐก็ได้ขอให้ฟอร์ดเรียกคืนรถยนต์ที่มีปัญหาทั้งหมด อย่างไรก็ดีในตอนแรกทางฟอร์ดก็ออกมายืนยันว่าการเรียกคืนรถอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่นะคะเนื่องจากความเป็นไปได้ที่ราวหลังคาจะหลุดออกมาอยู่ใน ระดับต่ำก็คือมันเป็นขั้นจะน้อยแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะโฆษกของ Ford เนี่ยก็ออกมายืนยันว่าบริษัทก็ยังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะหรือว่าการบาดเจ็บใดๆที่เกี่ยวข้องกับข้อบกพร่องในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ตัวแทนจำหน่ายของ Ford นะคะจะเป็นผู้ติดตั้งหมุดยึดแล้วก็เปลี่ยนฝาครอบราวที่เสียหายโดยบริษัทก็จะทำการแจ้งเตือนลูกค้าที่ได้รับผลกระทบภายในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และหากผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะที่ Facebook TNN Live หรือจะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆ ได้อีกเพียบเลย สะดวกมากๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลยค่ะ